อันยอง คลิปนี้นะคะ จูนก็จะมาทำ Reaction เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะของ NCT 127 นั่นก็คือเพลง Ay-Yo
เอยโย
Ayo.
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนนั่นก็คือไบร์ท
สวัสดีค่ะทุกคน
เธอเป็นเมนใคร
ฉันเป็นแจฮยอน
อุ้ย
เราเราเราจูนเป็นใครเหรอ
เมนพี่แทยง ตื่นเต้นมากนะคะ ตอนนี้ เอ็ม วี ที่จะปล่อยออกมานะคะ คือเวลาสี่โมงเย็นของที่ไทย ตอนนี้ก็ปล่อยประมาณแบบสิบนาทีแล้ว คือแบบตื่นเต้นจนแบบทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้คือปิดโทรศัพท์ทุกอย่าง เพราะไม่อยากให้ใครมา
ใช่
spoil
ใช่ ยังไม่อยากเห็นพี่แจฮยอนตอนนี้
แต่คือคาดหวังว่าเพลงจะต้องออกมาดีมาก แล้วก็ทุกคนน่าจะหล่อแบบสะพรั่งสุดๆ
ใช่
แน่ๆ
ดู teaser ดูอะไรมาก็แบบติดหูมากฮึมฮัมฮึมฮัม
จริง โอเค งั้นเราไป Reaction เอ็ม วี กันเลยดีกว่าค่ะ กับเพลง Ay-Yo Let's Go ใจตอนนี้มันเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาอยู่
ไอยู
Go
โอ้ my god
Oh my god มา
พี่แทยองหล่อมาก
ชุดแบบ ถามจริงพ่อ
ใครแกล้ง
เหมือนทุเรียนอะ
เออ
หล่ออะ
หุ่นดีมาก
โอ้ เกลียดอะเกลียดอะหล่อมาก
โอ้ยฝรั่งที่จริงใจ
เจอแล้ว เจอแล้ว อื
อื
ม
ม
หล่อเว้ย หล่อมาก
คนอะไรทำผมตรงนั้นยังรอด
จริง รอดเวอร์ โอ้ยแค่ชันไว้ยี่สิบสองคือแบบเป็นลม มากลี
โอ้ โอ้ยคุณพระ
คือเหมือนอยู่บนสวรรค์อะ
คุณพระเขาใช่คนหรือเปล่าคะ
หล่อมาก
อือหือโอ้โหช็อตกันเมื่อกี้
ตาย ตาย
กูตายได้เลยนะ
แม่ ทรงผมก็กินไปละ
อ่า
หล่อหล่อชอบมากลีอ่ะ
ดีเนาะ
เจอและแคนาดาที่จริงใจ โอ้ Chicago Boy
ทำนองเขาติดหูมากเลยอ่ะเออ
ใช่ เราแบบมุมกล้องดีเนาะ
อืม
อุ้ยหล่อมาก
อื ม
โอ้ยชอบมาร์คลีอ่ะ หล่อจัง โอ้ย
ตาย
ตายแล้วช็อตเมื่อกี้ขึ้นสวรรค์เลย
จะเป็นลม ซุปเปอร์ไซย่าเจอละ
ทุเรียนมากหมอนทองสุดๆ
โอ้โห
โอ้ my god
ทำไมพี่แจฮยอนทำกับเราขนาดนี้ด้วยวะ
มันจะยังเต้นอยู่ไหม
เต้นละ
เสียงโดยองพ่อเหรอ
อืม เสียงเขาเอกลักษณ์เนาะ
อ๋อ มาแล้ว
เริ่มเลย
มาร์คลีเท่เกินอ่ะ
เอาเลยเริ่มเลย
เอาละเริ่มเลย เอ้ย กลับมาตรฐานแล้วก็ลอย
กดเก้าเก้าเพื่อเป็นกำลังใจ
เกลียดเกลียดมากอ่ะ
อือหือ
อื ม
ขอบคุณ
นี่ไม่ใช่สูตรธรรมดานี่สูตรหล่อ
อ้าวจบแล้วเหรอ
บอกเลยจบแล้วใช่ไหม
อ๋อแม่คนกำลังเพลิน
เอาจบแล้ว น่าจะมีสักชั่วโมงหนึ่ง
ๆคนกำลังเพลินๆอ่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยมันก็สั่งเกือบสี่นาทีเลยนะเนี่ย
ใช่
แต่เราดูเหมือนนาทีเดียวอะ
ใช่ดูแบบเร็วมาก
โอ้ยหล่อมากเลยอะ
ตอนนี้คือแบบ
โอ้ยหน้าแดงวะ จูหน้าแดง
สติแบบ ไม่อยู่กับตัว
จะพูดอะไรนะ
แบงค์เลยตอนนี้แบงค์
ใช่ยอนหล่อมากเลยอ่ะฝรั่งที่จริงใจเวอร์
ความหล่อสร้างเรื่อง โอ้ยตื่นเต้น <laughs> หายใจเหมือนจะทะลุออกมา
มีใครเป็นไหมแบบดู เอ็ม วี แล้วแบบขนลุกแบบตลอดอ่ะ
ใช่
เออขนาด
คือ
อ่ะ
คือมันมีฉากให้ว้าวทุกฉาก
ใช่อืมดีมากขนาดเราแบบเขาไม่ได้ติ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะ
อ๋ออ๋อ
มาดู เอ็ม วี ยังรู้สึกว่าแบบเออมันขนลุกอ่ะเออมันชอบมันดีไปหมดเลย
ชอบไหม ต่อจากนี้ก็ต้องแบบติ่งหนักแล้วปะเอางี้ไบร์ทชอบซีนไหนที่สุดที่เป็น best scene ก็คือฉากที่แจฮยอนใส่แว่นดำ
อ่า ใช่แล้วก็มีอีกฉากหนึงก็คือตอนที่แจฮยอนพูดว่าเอโยเออ
อ่าแล้วเสียงเขาอะมันอารมณ์แบบเสียงเลมอนเนดอะใช่ไหม
เหมือนเหมือนใครมากระซิบที่ข้างหู
คือแจฮยอนลุคเนี้ยมันเป็นใส่ชุดสูทแบบผู้ดีผู้ดีแบบห่ล่อแบบ
โอ้ ใช หล่อมากอ่ะ
เหมือนเหมือนมาเฟียนิดๆแต่ก็เหมือนเหมือนเจ้าบ่าว
ใช่ป่ะ ฉัน
เหมือนเจ้าบ่าวเรา
ฉันเป็นเจ้าสาวเอง
ส่วนจูนชอบซีนไหนเหรอ
ทุกสิ่งที่มีพี่แทยง
เออ นั่นก็ใช่ แต่ว่าให้เลือก best scene แบบซีนเดียวก็คือ ซีน หาก่อน เนี่ย ชอบอันเนี้ย ชอบอันนี้เลย ชอบที่แบบฉากเปิดตัวมาแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ย
ว้าวอยู่นะ
คืนเนี้ยเจอแน่ทรงนี้นะคะในห้องน้ำใช่
แบบใคร ใครจะคิดหรอว่าทรงผมนี้จะอยู่ใน เอ็ม วีนี้
บอกตรงว่าหน้าตาแบบทรงผมสุดๆ
จูนเห็นแล้วนึกถึงอะไร
ทุเรียนไง
จูนเขาเห็นแล้วเขานึกถึงเรื่องไอ้นี่ทุกคนเคยดูไอ้นี่ปะเออดราก้อนบอลน่ะ
ซูเปอร์ไซย่าเหรอ อ่ะ
โงกุลตอนแบบแปลงร่างเป็นแบบซุปเปอร์ไซย่าแล้วหัวเป็นอย่างเงี้ย
เชื่อเชื่อว่าหลายคนก็คิดแบบนั้น มันเหมือนหลายอย่างนะ
เนี่ย
มันเหมือนสับปะรด
เชื่อไหมเดี๋ยวเนี่ยพอแถวแท็กดูในทวิตนะก็จะมีคนเอารูปมาเปรียบเทียบเยอะว่าแบบเหมือนอะไรแน่นอน
จริง จริง จูรู้แล้วว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอเปิดให้ดู เหมือนมากอันนี้
สิบนาทีผ่านไป
ตันตา
เกลียดการมีมีมนี้ไว้ในเครื่องอ่ะ
ตันตัน ใช่เลยทรงผมนี้
จูนจูนเจ้าแม่ร้อยมีมที่แท้ทรู
ทรงผมผมนี้ใช่เลย เจอแล้วเกาหลีที่จริงใจชอบ
เดี๋ยวคืนนี้ก็คือจูนกลับไปทำผมทรงนี้หน้าห้องน้ำเลยเพราะอยากเป็นแฝดพี่แทยง
ใช่ ใช่ แฟนกันก็ทำทรงผมคู่กันไปเลย
ส่วนดิฉันก็คือกลับไปใส่แว่นดำ
แต่ทางนี้ทางนั้นคือหลายคนอะชอบถามจูนว่าถ้าลองลงมาจากพี่ไทยงอะจูนชอบใคร ตอนแรกอะจูนตอบไม่ได้ เพราะว่าจูนรู้สึกว่าคนอื่นๆอะจูนก็ชอบคือก็หล่อแล้วก็แบบมีความสามารถแต่แบบพอมาเห็น เอ็ม วี เนี่ยจูนอะรู้สึกว่าอ่ะให้ทายว่าอีกคนคือใคร แบบคนที่ลองลงมาจากพี่ไทยง
ใครอ่ะไม่รู้เลยเพราะว่าจูนมันคิดแต่พี่แทยงอ่ะแล้วก็คือใครอ่ะมาร์คลี่หรอมาร์คลี่หรอ
ใช่ ใช่
เพราะว่านี่เดาเดายากเพราะว่าแบบจูนมันจะคิดแต่พี่แทยงพี่แทยงเว้ยแล้วก็แบบจะมีคำหนึ่งมาร์คลี่หล่อมาก
ใช่ มาร์คลีใช่ เรารู้สึกว่ามาร์คลีเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการแรปแบบชัดเจนนะเสียงเขาอะคือฟังสมมติจุหลับตาฟังเนี้ยจุนแยกออกเลยว่าเสียงเนี้ยมาร์คลีแน่นอน
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบมันเป็นเอกลักษณ์ที่ดีแล้วก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าชอบจังเพลินกับการได้ฟังเสียงเขาแบบเนี้ยกับมีอีกเพลงหนึ่งที่พี่ไฮยงกับมาร์คลีอะแบบ
อืม
collab กันสองคนชื่อเพลง
อืม
Lit แบบใครที่ยังไม่ได้ฟังลองไปฟังดู เพราะว่าแบบจูนว่าหลายคนที่ไม่ได้ตามมากอะอาจจะยังไม่รู้ว่ามีเพลงนี้อะไรมันดีมากจริงๆใช่
เอออยากอยากไปฟังเลยอ่ะอืมนึกออกนึกออกแต่โดยรวม เอ็ม วี นี้ก็คือก็ดีนะสำหรับการดูครั้งแรกแต่ว่าอาจจะกลับไปดูอีกรอบนึงว่าแบบเออ
อืม อืม มีอีกรอบแน่
ที่มาที่ไปกับการเป็น เอ็ม วี นี้คือมาจากไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีคนมาสรุปให้ในทวิตแหละคิดว่านะเพราะว่าแต่ละ
อืม
เอ็ม วี อ่ะมันก็จะมีคอนเซปต์ของเขาไงแต่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าคอนเซปต์
ใช่เออ
เอ็ม วี เนี้ย
คือเราอะไม่รู้จริงๆ
คือยังไง
เพราะว่าภาษาเกาหลีก็ฟังไม่ออกหวีแต่หน้าผู้ชายอย่างเดียวค่ะ
ใช่ ใช่ แต่ที่รู้คือทำนองติดหูมาก
อืม
แบบฟังง่ายติดหูอะไรเงี้ย
อย่างต่ำอะวันนี้กลับไปดูเก้าครั้งเพราะว่าจะเจาะทีละคนแบบเก้าคน
ก็คือจูนขับรถกลับบ้านก็ฟังไปแล้วอ่าสิบครั้ง
ใช่
<laughs> แน่นอน
ปั่นวิว
แน่นอนเลย
ประมาณนี้นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งคือสตูดิโอที่จูนมาถ่ายวันนี้นะคะก็คือซียาสตูดิโอนะคะของพี่จูนเองก็คือพี่ต่อนะคะใครที่สนใจอยากถ่าย product หรือว่าถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยมาเช่ากับเพื่อนๆได้นะแล้วก็ใครนะคะที่อยากให้จูนทำคลิปอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้หรือว่ามีใครอยากรู้ว่าจูนมาชอบ เอ็น ซี ที ได้ยังไง ชอบตั้งแต่ตอนไหนทำไมถึงชอบพี่แทโยงอะไรอย่างเงี้ยคำถามหลายๆอย่างก็ลองคอมเมนต์มาได้เผื่อจูนจะมาทำ คิว แอนด์ เอ รวมแบบถามตอบเกี่ยวกับ
อ่า
เอ็น ซี ทีอะไรอย่างงี้หรือว่าอยากชวนไบร์ทมา Reaction เอ็ม วี อื่นๆกันอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ
หวังว่าจะไม่ปวดหัวเสียงกรี๊ดแล้ว
ใช่กรุณาลดเสียงนะคะทุกคนด้วยความหวังดี
เดี๋ยว
บ๊ายบายไปแล้วนะ